ครับการเขียนหนังสือราชการ อี พี สอง ครับ การเขียนข้อความครับ ข้อความหนังสือบอกแล้วว่าให้ลงสาระสำคัญของเรื่องให้ชัดเจนและเข้าใจง่ายนะครับหากมีความประสงค์หลายประการให้แยกเป็นข้อๆครับ เนื้อหาของหนังสือราชการนะครับโดยปกตินะครับย้ำคำว่าโดยปกตินะครับจะประกอบด้วยสามส่วนครับส่วนแรกคือส่วนเหตุครับส่วนสองความประสงค์และส่วนสามส่วนสรุปความครับ ซึ่งหนังสือราชการนะครับไม่จำเป็นต้องมีครบทั้งสามส่วนนะครับ ข้อความในส่วนเหตุครับหรือว่าส่วนนำครับ เป็นข้อความที่ผู้เขียนแจ้งไปยังผู้รับหนังสือเพื่อบอกกล่าวเล่าเหตุว่าเหตุใดจึงมีหนังสือไปครับ มีสองส่วนนะครับส่วนแรกคือการเริ่มเรื่องใหม่ครับอันที่สองคือการอ้างเรื่องเดิมครับ การเริ่มเรื่องใหม่นะครับคำขึ้นต้นที่เราใช้ประจำครับเช่นด้วยโดยที่เนื่องจาก เนื่องด้วยสืบเนื่องจากครับ คำว่าด้วยครับ ควรใช้เป็นการบอกกล่าวเล่าเหตุหรือเกริ่นขึ้นมาลอยๆครับเช่นด้วย มีส่วนราชการซึ่งมีการจัดทำข่าวสารเผยแพร่จำเป็นต้องจัดทำรูปแบบข่าวสารพอขึ้นต้นด้วยด้วยนะครับจะไม่มีคำลงท้ายว่านั้นนะครับ เนื่องจากครับควรใช้ในกรณี อ้างเหตุที่เหตุเป็นเหตุที่หนักแน่นครับจำเป็นที่เรานะครับหรือว่าส่วนการเราต้องมีหนังสือไปหรือเหตุที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันหรือเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วเช่นครับเนื่องจากปัจจุบันได้มีการนำเครื่องโทรสารมาใช้อย่างแพร่หลายดังนั้นเพื่อความสะดวกในการใช้เครื่องโทรสารติดต่อสื่อสารในราชการจึงสมควรกำหนดให้มีการระบุหมายเลขโทรสารในหนังสือราชการครับขึ้นต้นด้วยด้วยเนื่องจากครับไม่ลงท้ายคำว่านั้นนะครับ โดยที่ครับมักใช้ในกรณีกล่าวถึงข้อกฎหมายหรือการใช้การเขียนข้อความเขียนระเบียบนะครับหรือคำสั่งครับ โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงระเบียบกรุงเทพมหานครว่าด้วยวิธีปฏิบัติงานสารบรรณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับบอกแล้วไม่มีลงท้ายว่านั้นนะครับ ตัวอย่างการเริ่มเรื่องใหม่ครับด้วยนะครับ ตัวตัวอย่างแรกนะครับขึ้นต้นด้วยด้วยนะครับลงท้ายด้วยตามเอกสารที่แนบนะครับ ตัวอย่างแบบนี้ครับแสดงว่าเป็นหนังสือภายในครับตามเอกสารที่แนบครับตัวอย่างที่สองครับขึ้นต้นด้วยด้วยนะครับมีบอกว่าสิ่งมีสิ่งที่ส่งมาด้วยครับสิ่งที่ส่งมาด้วยบอกแล้วว่าเป็นรูปแบบของหนังสือภายนอกครับแสดงว่าถ้าเขียนแบบนี้ครับอย่างน้อยนะครับเรื่องนี้พอจะรู้ได้ว่าอันนี้เป็นหนังสือภายนอกครับ กรณีการอ้างเรื่องเดิมครับขึ้นต้นด้วยคำว่าตามตามที่อนุสนธินะครับ ตามด้วยข้อความหรือสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่เคยติดต่อกันหรือรับรู้กันมาก่อนโดยย่อครับ แล้วตามด้วยคำว่านั้น ความละเอียดแจ้งแล้วนั้น ความละเอียดแจ้งอยู่แล้วนั้น ต้องมีการวรรคด้วยนะครับ ถ้าคำว่านั้นเขียนติดกับคำข้างหน้าครับ เขาจะไปขยายเฉพาะประโยคที่อยู่ข้างหน้าเท่านั้นนะครับ คำว่าตามจะต่อด้วยคำนาม เช่นนะครับ ตามหนังสือที่อ้างถึงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ตามหนังสือที่อ้างถึงแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงแล้วค่อยต่อนะครับ หรือว่าตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ อันนี้ก็เป็นคำนามครับ ตามหนังสือที่อ้างถึงนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ตามเสียงอ้างถึงเว้นวรรคสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ต่อด้วยข้อความโดยสรุปนะครับ หรือโทรสารหรือหมายเรียกก็ได้นะครับ อย่างตัวอย่างครับ คำว่าตามที่ครับจะต่อด้วยประโยคครับ เช่นนะครับ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้ลงมติเห็นชอบครับ ประโยคอย่างน้อยก็ต้องมีประธานเนาะ มีกริยาหรือกรรมนะครับ หรือว่าบางอย่างก็เล่าไว้นะครับ ตามที่ได้มีประกาศใช้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ตามที่จะต่อด้วยประโยคครับ อนุสนธิจะต่อด้วยความนามนะครับ หากนะครับมีรายละเอียดไม่มากนะครับ เราได้สรุปโดยย่อมานะครับ ให้ลงท้ายว่านั้นนะครับ แต่หากเรื่องเดิมมีรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ แต่เราเราได้สรุปใจความของเรื่องที่เคยติดต่อกันโดยย่อนะครับ จะลงท้ายด้วยความละเอียดแจ้งแล้วนั้น หรือความละเอียดแจ้งอยู่แล้วนั้น แล้วแต่กรณีครับ อย่างตัวอย่างครับ ถ้ามีหนังสือมาที่เรานะครับ กรมนะครับจะจัดฝึกอบรมนะครับ แล้วก็เห็นว่าสำนักนายกนะครับ มีวิทยากรที่มีความรู้ ก็เลยจะขอเชิญวิทยากรนะครับสำนักนายกไปบรรยายนะครับ ถ้าเราต้องตอบกลับไปนะครับ ตามหนังสือที่อ้างถึงนะครับ กรมแจ้งว่าหรือว่ากรมนะครับจะจัดฝึกอบรมนะครับ มีคำเชื่อมนะครับ เป็นการสรุปในส่วนของข้อความที่เป็นส่วนเหตุกับข้อความในส่วนของส่วนความประสงค์นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยความละเอียดแจ้งแล้วนั้นครับ การอ้างเรื่องเดิมครับ ปกตินะครับ หลายหน่วยงานหรือว่านะครับ มีการใช้ชื่อเรื่องนะครับ เช่นนะครับ ตามสิ่งที่อ้างถึงสำนักนายกรัฐมนตรีได้ส่งเรื่องนะครับ ก็บางทีไปใส่คำว่าชื่อเรื่องอีก ซึ่งมันเป็นเป็นการกล่าวซ้ำข้อความที่เราจะสรุปนะครับ เราไม่สามารถใส่ชื่อเรื่องก็ได้นะครับ